สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านินจา เดินทางไปจังหวัดเชียงรายครับ พอดีมาถึงที่เขตติดต่อระหว่างอำเภอแม่จันแล้วก็อำเภอพาน จังหวัดพะเยาและเชียงรายนะครับ มาเข้าห้องน้ำครับพี่น้องครับ มาเข้าห้องน้ำที่ แขวงการทางเขาได้สร้างไว้ให้ครับ สะอาดสะอ้านครับดูนะฮะ ดูห้องน้ำเขา นะครับมีน้ำพุ มีลานกลางเต็นท์นะครับ ดูห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านดีนะครับ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ให้ด้วย นะ ดูนะครับห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้าน นี่ห้องน้ำผู้หญิงนะมีชักโครก นะครับมีฝักบัวให้อาบน้ำ นะครับรู้สึกว่าเขาดูแลอย่างดีครับคนทางนี้นะ เป็น สิ่งที่น่าขอบคุณนะฮะแขวงการทาง และก็หน่วยงานที่ได้ สร้างไว้ให้นะครับ แบบนี้สิครับพี่น้องครับ เขาสร้างไว้ให้เราก็ช่วยกันดูแล นะมันได้ความสะดวกสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผ่านไปมานะปวดท้อง อยากอาบน้ำอยากพักรถอยากพักผ่อนนะครับ มีศาลาไว้ให้นะฮะ ดูนะครับเราจอด พักเข้าห้องน้ำแล้วก็ดื่มกาแฟ นี่คือความสะดวกสบาย